สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึก ของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันนะคะ เป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจเลยนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขเพิ่มพลังของเราในทุกๆวันนะคะ ให้เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เป็นเรื่องของเวลานะคะ สุดท้ายแล้วเราไม่สามารถไปเร่งรีบอะไรได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการรับพี่นะคะส่วนตัวปิดรับเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอบนี้เปิดยาวนานถึง เก้า วันเลยทีเดียวนะคะ เก้า วันน่าจะ เก้า วัน เก้า วันได้นะคะ โอเค ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เป็นเกียรติมากๆจริงๆ ก็เดี๋ยวถ้าเปิดอีกก็จะแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมนะคะ ตามความรู้สึกว่า เอ๊ะ ช่วงนี้รู้สึกว่าอยากที่จะเปิดรับนะ เหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมากระตุ้นหรือว่ามาสั่นสะเทือนให้ให้ความรู้สึกต้องเปิดรับก็จะเปิดรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาแล้วก็สิ่งนั้นๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันมีเหตุผลของมันนะคะ มันจะไม่มีอะไรที่ เป็นความบังเอิญที่ไม่ใช่ความบังเอิญนะคะทุกคน topic ของเราวันนี้ค่ะนะคะ เรามาดูซิว่าคนที่เฝ้ารอคุณ และจะเดินทางมาหาคุณคือใครนะคะ กับสาม สำหรับไพ่ให้เลือกทำสมาธิให้นิ่งเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานะคะ วันนี้ คนที่เฝ้ารอคุณ และจะเดินทางมาหาคุณคือใครนะคะ เดี๋ยวเรามาขอ guidance กันเลยนะคะหนึ่งใบค่ะ คนกองที่หนึ่ง คนที่เฝ้ารอคุณ และจะเดินทางมาหาคุณ คนนั้นคือใครคะ ขอหนึ่งใบค่ะ The Empress อืม เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นคนที่แบบผ่านการแต่งงานมาแล้ว หรือว่ามีลูกติดก็ได้นะคะ คนคนนี้อายุมากกว่าคุณมากก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าอายุน้อยกว่าก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่ละนะคะ มีความรับผิดชอบ มีหน้าที่รับผิดชอบอะไรแบบนี้นะคะ The Empress จะไม่เดินทางมาหาได้อย่างไรนะคะ เพราะว่าคุณเป็น The Empress นะคะ เขาชอบคุณมากๆเลยนะคะ ชอบคุณทั้งตัวและหัวใจนะคะ อยากจะสร้างครอบครัว อยากสร้างความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ หรือว่าคนคนนั้นเขาเป็นคนที่แบบ มีทุกอย่างพร้อม มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของตัวเองนะคะ คนคนนี้พร้อมเป็นผู้ให้ พร้อมเป็นผู้ดูแลนะคะ เขาจะมาหาคุณ เขาจะมา take action อะไรบางสิ่งบางอย่าง คนที่เฝ้ารอคุณและจะเดินทางมาหาคุณ เขาคนนั้นคือใคร คนกองที่หนึ่ง เก้าดาบ ราชินีไม้เท้าค่ะ ห้าถ้วย เป็นพลังงานของ คนที่เป็นประเด็นกับคุณนั่นเอง ตัวตนของคุณเป็นราชินีไม้เท้าธาตุไฟนะคะ หรือว่าเขาธาตุไฟก็ได้ คุณตัดจบจากเขามาหรือเปล่า หรือไม่ หรือว่ามีประเด็นเรื่องราวอะไรที่รู้สึกว่ามันทำให้อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียใจนะคะ เสียใจรู้สึกไม่ดี เสียใจกับสิ่งที่ผิดไปแล้ว นะคะ หกไม้เท้านะคะ คุณกับเขาอาจจะมีความ ไม่เท่าเทียมกันก็ได้ มีความแตกต่างกัน มีความอยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือว่าคุณห่างจากเขามา ตัดจบจากเขามา หรือว่ามีประเด็นกันนั่นแหละ ที่ทำให้คุณร้องไห้ ที่ทำให้คุณเสียใจนะคะ เขาเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วนะ เขานอนไม่หลับ นะคะ นอนไม่หลับ มีความนอนไม่หลับคิดมาก มีความกังวล รู้สึกไม่ดี ฝันไม่ดี ตื่นกลางคืนนะคะ แล้วก็แบบตื่นมาก็คิด คิดนะคะ คิดถึงคุณ แล้วก็รู้สึกถึงคุณนั่นเอง ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องราวอะไรที่ ที่ผ่านไปแล้วนะคะ ก็ตามเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เขามีความเป็นคนที่อีโก้ มีความเป็นคนที่ดูเท่ ดูมีความเก๊กๆนะคะ ในตัวตนของตัวเองนะคะ ทำอะไรมีมาดนะคะ เป็น passion ของธาตุไฟค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เขาหรือคุณมีความไม่เท่าเทียมกันอยู่แล้ว มีเรื่องราวขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะเดินทางมาหาคุณเพราะอะไร เพราะเขาอยากที่จะ ให้ความสัมพันธ์นี้มันได้รับการประนีประนอมพูดคุยปรับความเข้าใจนะคะ ทำให้คุณได้ ทำให้คุณได้กับเขา ได้พบเจอกับสิ่งที่ดีหรือว่าได้ ขยับสถานะความสัมพันธ์หรือได้เข้ามาสู้ให้ความสัมพันธ์นี้ได้รับชัยชนะ เขาอยากได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์ อยากชนะหัวใจของคุณนะคะ เข้ามาขอโทษ เดินหน้า เดินหน้ามาพบเจอนะคะ มาหา แล้วก็มาพูดคุยกันนะนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกเสียใจแล้วก็ไม่สบายใจนะคะ มากๆอยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกของ สิ่งที่ทำไม่ดีไว้ สิ่งที่ทำผิดไว้ มันก็อยู่ในใจของเขานะคะ ไม่สามารถที่จะลบเลือนออกได้หรอก ถ้ารู้สึกว่าไม่คุยไม่เคลียร์หรือว่าไม่เข้ามาขอโทษคุณหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันก็ติดตรงนั้น เขาต้องรู้สึกว่าคุณ ทำให้คุณเสียใจ และเขาก็เหมือนกับว่ามีความหวังที่จะได้สู้กับอุปสรรคฝ่าฟันนะคะ ที่จะให้ความสัมพันธ์นี้หรือว่าการเข้ามาได้ขอโทษคุณ หรือว่าได้ไปต่อมัน มัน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 มีโอกาสนะคะ หรือว่าสู้แหละ ถึงแม้ว่าจะเจอการปฏิเสธจากคุณ ถึงแม้เข้ามาแล้วคุณจะจะไม่โอเค ไม่ไปต่อเขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณ นี่คือเขาอยาก เอ่อ เขาเฝ้ารอคุณแล้วอยากเดินทางมาหาคุณนะคะ มาเคลียร์ มาพูดคุยกับปัญหาต่างๆมากมาย มาขอโทษ มาทำให้คุณมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง มาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเคลียร์และมัน smooth มันไปได้ด้วยดีนะคะ ประมาณนี้นะ คนกองที่หนึ่งนะคะ นี่คือคนที่เฝ้ารอและจะเดินทางมาหาคุณคือใครนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรานะคะ วันนี้คนที่เฝ้ารอ และจะเดินทางมาหาคุณคือใครนะคะ เรามาดูซิคนกองที่สอง ขอ guidance ก่อนเลยนะคะ หนึ่งใบ ขอจับพลังงานคนกองที่สองค่ะ คนที่เฝ้ารอคุณและจะเดินทางมาหาคุณ เขาคนนั้นคือใครคะ Awakening อืม เหมือนกับว่า เฝ้ารอเวลาจริงๆนะคะ มันมีอะไรที่นิ่งๆ เงียบๆไป เหมือน เหมือนหยุดนิ่งนะคะ เหมือนกับมันไม่เดินต่อ เหมือนกับมันมีค้างคาบางสิ่งบางอย่างนะคะ การตื่นรู้ การได้เข้าใจความรู้สึกนะคะ ของอารมณ์ของตัวเองนะคะ บางสิ่งบางอย่างถึงได้เฝ้ารอคุณ เป็นการเฝ้ารอแล้วก็หยุดนิ่งไว้นะคะ เพราะว่านาฬิกาทรายมีการหยุดของความสัมพันธ์ หยุดของการติดต่อสื่อสารการคุย หรือว่าหยุดเวลาไว้ประมาณนี้นะคะ ในความรู้สึก เดี๋ยวเรามาดูคนที่เฝ้ารอคุณของไพ่ทารอตและจะเดินทางมาหาคุณ เขาคนนั้นคือใคร ขอพลังงานคนกองที่สองค่ะ โอ้โห ออกมาแล้วนะคะ หนึ่งดาบ แน่นอน อยากมาหารอคอย สองดาบ สามดาบค่ะ คนที่เป็นประเด็นกับคุณเนาะนะคะ คนที่ทำให้คนที่คุณกับเขามีอุปสรรคเกิดขึ้น ไม่ว่าอุปสรรคเรื่องอะไรก็ตาม หรือเขาทำให้คุณร้องไห้เสียใจเจ็บปวดหนักมากๆ เจ็บสาหัสทรมานหัวใจนะคะ หรือเป็นคนที่คุณตัดจบจากเขามานะคะ ออกมา โอเค ตัวตนของคุณเป็นราชินีดาบธาตุลม หรือว่าเขาธาตุลมก็ได้ค่ะ คุณตัดจบจากเขามาแน่ๆเลยราชินีดาบธาตุลมผู้นี้นะคะ สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ชอบแต่งตัวชอบแต่งหน้านะคะ เชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง ดูลักษณะเป็นแบบว่าเป็นคนที่แบบไม่พร้อมที่จะมีใครหรือไม่มีใครเลยก็ได้ เพราะเป็นคนที่แข็งแกร่งแล้วเด็ดเดี่ยวกับตัวเองมีความเป็นผู้นำนะคะ ฉลาดมีความสามารถนะคะ ดูลักษณะภายนอกรู้สึกรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบอาจจะยังไม่พร้อมจะมีใครหรือไม่ได้มองใครไม่ได้สนใจใครแต่จริงๆแล้วคุณก็รอคนรักคนที่ใช่จริงๆนะคะ ที่จะเข้ามาเพราะว่าคุณตัดคือตัดจบคือจบปกป้องหัวใจตัวเองได้นะคะ คนคนนั้นอาจจะทำให้ให้คุณเสียใจหรือไม่เคลียร์ไม่ชัดเจน หรือทำให้คุณร้องไห้เจ็บปวดแล้วคุณตัดจบจากเขามา หรือมีการลังเลหรือมีการอะไรไม่ไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นมีประเด็นก่อนหน้านี้ทำให้รู้สึกว่ามันทำให้เสียใจนะคะ แล้วก็ผิดหวังในตัวตนของเขาก็ได้ เขาไม่พอใจนะคะเขาไม่เขาไม่พอใจสี่ถ้วย การงอนไม่พอใจไม่ได้ดั่งใจนะคะ ที่คุณจากเขามาหนึ่งดาบคือการรอคอยรอคุณเพื่อจะเดินทางมาหาเพื่อที่จะได้พูดคุยชัดเจนเคลียร์นะคะ ส่งข้อความหาตัดสินใจจะทำยังไงดีนะนะคะสองดาบคือความคิดมากคิดเยอะลังเลนะคะ จะเอายังไงดีจะไปซ้ายไปขวาดีนะคะ จะทำยังไงดีวิตกกังวลด้วย มีอุปสรรคด้วยมีประเด็นด้วยรู้สึกว่าวิตกกังวลเครียดหนักมากสี่ถ้วยความไม่ได้ดั่งใจเด็กถือไม้เท้าก็ยังมีความหวังนะคะ ยังมีความหวังยังมี passion ที่แบบตื่นตูมนะคะ <laughs> ตื่นตูมตื่นรู้นะคะ คือมี passion มีความเหมือนกับเราอยากที่จะรอของเนี้ยรอสิ่งสิ่งนี้ที่เราต้องการอ่ะมันก็มีความรู้สึกอ่า active ตื่นเต้นขึ้นมานะคะเจ็ดดาบจะหาวิธียังไงดีนะนะคะ ที่จะได้คุยกับคุณ จะหาวิธียังไงดีนะ ที่จะได้ส่งข้อความหาคุณ ที่คุณจะได้เปิดเปิดใจเปิดโอกาสได้คุยกับเขา เปิดใจเปิดโอกาสได้มาพบเขาได้อะไรแบบนี้นะคะ หาวิธีที่จะเข้าหาคุณยังไง เพราะราชินีดาบผู้นี้ สวยเสน่ห์และก็ทรงค่ามากๆเลยนะคะแล้วก็คือจะเข้าหาคุณจะคุยกับคุณต้องยากยากนิดนึงนะคะ ยากนิดนึงแล้วก็แล้วก็คิดมากเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นธาตุไฟกับธาตุลมค่ะ ยังไงก็ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณพระราชินีดาบผู้นี้สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ชอบแต่งตัวชอบแต่งหน้านะคะ แล้วก็มีความเด็ดเดี่ยวมากๆเช่นกันนะคะ เฉิดฉายในแบบฉบับของตัวเองคุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะ นี่คือคนที่เฝ้ารอคุณและจะเดินทางมาหาคุณค่ะเขาคือใครนะคะ คนที่เป็นประเด็นกับคุณนี่แหละนะคะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ เคลียร์แล้วอะไรแล้วไปต่อไม่ไปต่อ คิดแล้วก็ตัดสินใจนะวันนั้นอีกทีนะคะ คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากเขาคนนี้ เพราะเขารอคอยการเข้ามาหาคุณอยู่แล้วก็รอจังหวะด้วยเช่นกัน ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ คนกองที่สอง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรานะคะ วันนี้คนที่เฝ้ารอคุณ และจะเดินทางมาหาคุณ เขาคนนั้นคือใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานคนกองที่สาม Guidance ขอ Guidance หนึ่งใบเลยค่ะ Angel Message ขอหนึ่งใบเท่านั้นค่ะ มาดูซิว่าเป็นใคร King of Water อืม ราชาถ้วย ธาตุน้ำค่ะ เขาคนนี้นะคะ เขาเป็นคนแต่งตัวทันสมัย เป็นคนที่อบอุ่น friendly ดูดี มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ ดู ดูหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ดูอบอุ่น ดูรักธรรมชาติ รักทะเล รักสัตว์ มีความนิ่ง มีความคิดมากคิดเยอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสที่ดี เป็นคนที่เซนซิทีฟนะคะ อ่อนโยน อ่อนไหวง่ายๆ ในบางครั้ง คุณอาจจะเห็นน้ำตาของเขาในบางครั้งถ้าเขาเซนซิทีฟมากๆ หรือว่าเสียใจมากๆนะคะ เป็นคนที่มีเหตุผลมีทั้งอารมณ์ เพราะฉะนั้นเขาจะแบบว่าเขาจะต้องดูดีๆ หรือว่าตัดสินใจดี คิดดีๆ ไตร่ตรองแล้วทบทวนดีๆ เขาถึงจะ เขาถึงจะ ตัดสินใจหรือว่าพูดสิ่งสิ่งนั้นออกมานะคะ ราชาน้ำ เอ่อ ราชาถ้วย ธาตุน้ำ หนุ่มคนนี้นะคะ ดูเป็นผู้ใหญ่ มีความใจเย็นแล้วก็นิ่งมาก มีเสน่ห์ คนเข้าหาเยอะ หรือว่าคนให้คำปรึก เขาให้คำปรึกษากับคนอื่นได้ดี คนคนนี้นะคะ มีเสน่ห์ ธาตุน้ำ รู้สึกว่าเขาแบบ จิตใจนะคะ อยากที่จะ เฝ้ารอคุณนะคะ และอยากเดินทางมาหาคุณ ดูซิว่า เป็นอย่างไรอีกนะ นะคะ มาดูซิว่าเป็นอย่างไรอีกนะคะ คนที่เฝ้ารอและจะเดินทางมาหาคนกองที่สามค่ะ เก้าไม้เท้า The Emperor ค่ะ อืม เฝ้ารอคุณอยู่ไกลๆ The Emperor สิบไม้เท้า เขาเป็นคนเซนซิทีฟค่ะ อ่อนโยนและอ่อนไหว เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้ The Emperor นะคะ ถ้าอายุน้อยกว่าคุณเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่มาก มีความนิ่งมาก เงียบมากนะคะ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวและเก็บทุกรายละเอียดได้ดีมากๆ เป็นคนที่ขี้หึงขี้หวง มีความชัดเจนในตัวตนของตัวเอง ใช่คือใช่ ชอบคือชอบ แล้วก็เดินหน้าจีบ เดินหน้าทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเหมือนเดิมทุกๆวันนะคะ ทำอะไรเดิมๆ เหมือนเดิมๆ แสดงออกตรงๆ พูดจาตรงๆนะคะ ขี้เล่นน่ารัก friendly ดูดีมีเสน่ห์ ถ้าอายุมากกว่าคุณมาก เขาก็จะดูแบบแต่งตัวทันสมัยอย่างที่บอก แต่งตัวทันสมัย ดูไม่แก่ ดูอ่อนกว่าวัยหรือผสมวัย ถ้าอายุน้อยกว่ามากก็คือแบบมีความเป็นผู้ใหญ่มาก มีความคิดมาก นิ่งมาก มีเหตุผลมาก มีความเป็นผู้นำสูงมากๆเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่แบบ ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วด้วยเช่นกัน หรือถ้าเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำขนาดนั้นเขาก็สามารถ support ดูแลคู่รักได้เป็นอย่างดี คนคนนี้ดูเท่มากๆนะคะ ดูเท่มากๆเลยผู้เป็น The Emperor ดูเท่ ดูมีชื่อเสียงในวงสังคมของเขา เป็นคนมีความเป็นผู้นำ มีชื่อเสียง เป็นคนที่ popular มีเสน่ห์ เป็นที่รักของเพื่อนๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นคนที่แบบ มีความอีโก้ มีความแบบ ประสบความสำเร็จมากระดับผู้บริหารระดับ ซี อี โอ แบบนั้นก็ได้เลย และเป็นคนที่ผ่านเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ค่ะ เป็นคนที่ผ่านเรื่องราวความ ความเจ็บปวดมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ เข้าใจโลกเข้าใจอะไรได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่แบบ นิ่งและใจเย็น นิ่งเพื่อสยบอะไรต่างๆ นิ่งเพื่อคิดอะไรที่นิ่งแล้ว แล้วได้เราแล้วเราได้ใจเย็นแล้วก็ไตร่ตรองอะไรมากขึ้น เขาจะประสบความสำเร็จในการเข้าหาคน การบริหารคน การบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คนทางไกล คนที่คุณเป็นประเด็นกันด้วยนะคะ เพราะว่าแปดถ้วย เหมือนกับว่ามันค้างคาคาราคาซัง เขาอยากไปต่อนะ เขาอยากเริ่มต้น เขาอยากฟูมฟัก เขาอยากขอโทษ ขอโอกาส ขอพัฒนาความสัมพันธ์ เขาคิดถึงคุณ อยากเดินทางมาหา อยาก แล้วก็รอคอยคุณ เพราะมีความคิดถึงอยู่ตรงนี้ อยากเริ่มต้นใหม่ สิ่งต่างๆนะคะ รอคอยแบบสิบไม้เท้า มันช้าเหลือเกิน มันยากเหลือเกินนะคะ ภาระก็ต้องมีหน้าที่ก็ต้องทำ บางสิ่งบางอย่างที่ต้องจัดการ รู้สึกมันช้าเหลือเกินนะคะ เฝ้ารอนะคะ คือไพ่สองใบนี้รู้สึกว่ามันเหนื่อย มันนานอ่ะ เขารอคุณมาได้นานแล้วสักพักหนึ่งแล้วก็ได้ ค้างคาอยู่นะตรงนี้ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่จริงๆ หนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นใหม่ ความรู้สึกที่ดี ความรู้สึกที่รอคอยนะคะ ความหวังนั่นเองเป็นความหวัง เมื่อไหร่จะถึงวันนั้นสักทีนะคะ เมื่อไหร่จะถึงฝั่งฝัน เมื่อไหร่ที่ได้ถึงจะไปจุดนั้น การได้เดินทางมาหาคุณ การได้รอคอย เริ่มต้นสิ่งดีๆ ความสุขดีๆ ที่เขารู้สึกมีกับคุณนะคะ แปดถ้วยนะคะ ได้แต่เฝ้ามองอย่างเฝ้ารออย่างเหนื่อยใจ เฝ้ารออย่างคิดถึงนะคะ อย่างทรมานนั่นเองนะคะ นี่คือ คนที่เขาเฝ้ารอคอยคุณ แล้วก็อยากเดินทางมาหาคุณนะคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่แบบ เหมือนเป็นคนที่แบบ ถ้าเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์โลกมาอย่างมากมาย เขาดูคุณออกนะคะ The Emperor พวกนี้ดูคุณออก ดูว่าคุณเป็นคนยังไง ดูว่าคนเป็นคนนิสัยยังไงนะคะ เขาดูออกหมด แล้วเขาเป็นคนที่แบบ control อะไรได้ดี เก่ง มีความสามารถนะคะ แล้วก็คือรู้ จะต้องจัดการอะไรยังไงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ ดูดีมีเสน่ห์มากๆ เพราะฉะนั้นเขาอยากเข้ามาหาคุณมากๆค่ะ เฝ้ารอคอยคุณนะคะ คือขี้หึงขี้หวง ต้องส่องต้องมองคุณแน่นอนนะคะ อาจจะไม่ได้ส่องทุกวัน นานๆส่องทีก็ได้ ต้องส่องแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขา เขา เขารู้สึกว่าเขาชอบอะ ยังไงเขาก็ต้องแบบถึงจะนิ่งอะ แต่เขาก็ดูดู เขาต้องดูแหละว่าคนนี้คือใคร ว่าคนนี้เป็นยังไง เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าเหมือนกับคุณกับเขามันมีค้างคาอยู่ และรอคอยที่จะแบบจะเริ่มต้น ความสุขอีกครั้งหนึ่ง รอคอยมาพบเจอ รอคอยจะสานความสัมพันธ์ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะไปต่อได้ไม่ได้ หรือว่าอะไร คุณเป็นผู้ตัดสินใจค่ะคุณกองที่สามนะคะ นี่คือตัวตนของเขา The Emperor ธาตุน้ำราชาถ้วยผู้นี้นะคะ ที่เขาเฝ้ารอคุณและอยากที่จะเดินทางมาหาคุณค่ะนะคะ และรู้สึกว่าเขาสามารถที่จะเข้ามาหาคุณแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ เพราะอะไร เพราะเขามีประสบการณ์นะคะ รู้ว่าต้องทำยังไง แต่สุดท้ายแล้วขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเช่นกันค่ะ คนกองที่สามก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ